นะครับผมนักสู้บ้านลำบาก
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็20 กว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บ้านลำบากครับ
อยู่ที่ชลบุรีที่เดิม มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมแล้วมั่งอยู่นั่นตอนนี้
พี่เอมี M16 แล้วก็พี่พีในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
สูงเท่าไหร่
160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ52ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
แบบบู๊ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเลียงผา ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเค้มาต่อยเลียงผายัง
ครับ ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีฝีมือบ้างเดินบ้าง
แล้ววันนี้มาเจอเลียงผา วางเกมวางแผนให้ดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปเนาะ แล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เทียว ล่าสุดต่อยไว้ที่
ออมน้อยครับ
ออมน้อยวันนั้นต่อยกับ
ยอเอ้ยพันเอกครับ
เปมั้ง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
101ครับ
101วันนี้ต่อย103เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ก็
.8 ใช่ไหมเป็นไงเมื่อเช้าลดแล้ว
8ครับ ลดแล้วครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยเนาะ ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะกับค่ายนะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลครับ
5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60 กว่าครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ไฟต์นี้เต็มที่ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
อ่ะมัน ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ